โอเคครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดกันนะครับ แจกโค้ด
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
skin ปืน ขั้นตอนแรกให้ทุกคนกดออกเลยนะ กดออกจากเกม แล้วก็เข้า Google เลยครับ เข้า Google เลยนะ ตอนนี้ แล้วก็ให้ทุกคน พิมพ์ไปว่า แลก รับโค้ด นี่นะครับ พิมพ์ตามเลยนะครับเอ้ยเขียนผิดเขียนผิด เขียนผิดเอ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยเครื่องกูหลอนนะเฮ้ย แลกโค้ดนะครับ แลก โค้ดนะ Free Fire เนี่ยนะครับ ตรงนี้ อันแรก เลยนะครับ ให้ทุกคน ล็อกอินเลยนะครับ แต่ผมขอล็อกอินก่อน พอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ item code แล้วครับ เนี่ยครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ item code นี่เนี่ยนะครับ แล้วให้ใช้รหัสเลย ป้าบก็เข้าไป นี่นะครับ ได้รับแล้ว เป็นกล่อง skin ปืนนะ มาเดี๋ยวผมเข้าเกมกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้วนะ ให้ทุกคนกดเข้าไปแต่งตัว นะครับ แล้วก็กดกล่องนะครับ เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนแบบนี้นะครับ มีซองไฟโคตรเยอะบอกเลย ให้ทุก นี่นะครับ ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้ว
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน